เพิ่งจะรู้ว่ามีสูตรแกงเขียวหวานด้วย เพื่อนๆครับและนี่ก็คือหน้าตาแกงเขียวหวานที่ทำมาจากผงปรุงรสคลีนแคร์ช้อยสูตรแกงเขียวหวานนะครับเพื่อนๆปกติผมก็ปรุงอาหารจากผงปรุงรสคลีนแคร์ช้อยเป็นประจำนะครับแต่ตอนนี้ทางร้านเขามีสูตรใหม่ สูตรแกงเขียวหวาน เห็นแล้วก็อยากลองก็จัดไปเลยสิครับสำหรับวัตถุดิบวันนี้ก็จะมีอกไก่หั่นชิ้นนะครับวันนี้ผมใช้อยู่ที่ประมาณ300 กรัมนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นมะเขือเปราะหั่นเป็นชิ้นไว้นะครับ พริกนะครับพริกเม็ดใหญ่นะครับก็จะเป็นพริกแดงพริกเขียวเม็ดใหญ่หั่นไว้นะครับแล้วก็จะตามด้วยใบโหระพานะครับแกงเขียวหวานเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะครับใส่ใบโหระพาแล้วก็จะหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและพระเอกของเราก็ตามมาด้วยผงปรุงรสคลีนแคร์ช้อยสูตรแกงเขียวหวานนะครับเพื่อนๆซึ่งผงปรุงรสตัวนี้นะครับเขาทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% เลยนะครับไม่มีการใส่วัตถุกันเสียไม่มีวัตถุปรุงแต่งใดๆนะครับแถมสูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะครับเพื่อนๆสายสุขภาพไม่ควรพลาดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำหรือคิดเมนูไม่ออกนะครับให้พลิกด้านหลังซองขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะเห็น QR code นะครับเพื่อนๆสามารถเอาโทรศัพท์มาสแกน QR code ตัวนี้เขาก็จะพาเราเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ที่แนะนำวิธีการทำเมนูอาหารสำหรับผงปรุงรสตัวนี้นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆวัตถุดิบทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับเริ่มต้นในการตั้งหม้อบนเตาแก๊สแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับปริมาณน้ำก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆต้องการแกงเขียวหวานของเรานั้นมีน้ำมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าใครชอบแบบคุกคิกคุกคิกก็ใส่น้ำลงไปน้อยๆนะครับส่วนตัวผมทำแค่ถ้วยเดียวนะครับผมก็จะใช้ถ้วยที่ใส่แกงนั้นตวงน้ำนะครับก็ประมาณสักครึ่งถ้วยนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสคลีนแคร์ช้อยสูตรแกงเขียวหวานตามลงไปเลยนะครับถ้าตามสูตรที่เขาระบุมาเนื้อสัตว์150 กรัมจะใช้ผงปรุงรสอยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับวันนี้ผมใช้อกไก่อยู่ที่300 กรัมผมก็จะใส่1ช้อนโต๊ะเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากน้ำเริ่มเดือดก็ใส่อกไก่ตามลงไปเลยครับปกติถ้าผมทำทานคนเดียวผมก็จะใช้อกไก่ประมาณ150 กรัมนะครับแต่วันนี้มีคุณภรรยามาทานด้วยนะครับก็เลยเพิ่มอกไก่เป็นทั้งหมด300 กรัมนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้ใส่มะเขือเปราะที่เราหั่นเป็นชิ้นรอไว้แล้วนะครับการที่จะทำให้มะเขือเปราะนั้นไม่ดำนะครับให้เราแช่มะเขือเปราะไว้กับน้ำเกลือนะครับก็จะได้มะเขือเปราะขาวๆแบบในคลิปเลยนะครับหลังจากที่มะเขือเปราะเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงเขียวที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับตามลงไปเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราใส่พริกลงไปนะครับก็ทำให้แกงของเรานั้นหน้าตาดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับหลังจากใส่พริกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอให้พริกสุกสักนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือการใส่ใบโหระพาลงไปนะครับซึ่งแกงเขียวหวานเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ใส่ใบโหระพานี้ก็คือไม่ใช่แกงเขียวหวานแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าใบโหระพานั้นทำให้แกงเขียวหวานของเรานั้นดูหน้าตาสีสันน่าทานแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเมนูแกงเขียวหวานอกไก่ที่ปรุงจากผงปรุงรสคลีนแคร์ช้อยสูตรแกงเขียวหวานนะครับสำหรับผงปรุงรสคลีนแคร์ช้อยไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับมีทั้งหมดให้เลือกถึง13 สูตรเลยนะครับส่วนตัวผมก็ชอบอยู่หลายสูตรมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดผักที่ทำอยู่ประจำนะครับผัดกะเพราต้มยำนะครับหรือจะเป็นผงลาบน้ำตกก็มีนะครับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองผงปรุงรสเพื่อสุขภาพตัวนี้นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้แกงเขียวหวานอกไก่และขนมจีนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับผมกับภรรยาก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆไปรับประทานแกงเขียวหวานอกไก่กับขนมจีนก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ